สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี
บ้านผู้การ
่
Artistic กลับมาแล้ว
ใช่
คือไม่ได้ไปไหนไกล ต่อจากคลิปที่แล้วเลยแล้วกัน
ใช่
นะคะ คลิปที่แล้วเป็นอะไรคะ
คลิปที่แล้วเป็นหาง
โอเค
ทีนี้จะเป็นลำตัวกับส่วนหัว
โอเคนะคะ ทีนี้เดี๋ยวผมเอาให้ดูชัดๆ คือพอเราไปไว้ที่บั้งไฟ
ใช่
ก็จะใช้แค่ส่วนนี้
ส่วนนี้
นะจ๊ะ ถ้าเกิดได้ใครที่ได้ดูส่วนที่แล้วที่เป็นส่วนหาง ทีนี้เราก็จะทำงานคล้ายๆกันแต่คราวเนี้ยเราจะโชว์เกล็ดเยอะ
อืม
แล้วก็โชว์ตรงส่วนหัวเยอะ ซึ่งส่วนที่แล้วที่เป็นหาง ไม่ได้ยิ่งหย่อนเนาะ เธอหางสวยหางลด อันนี้ฉันก็โปรยไว้ก่อนเผื่อใครไม่ได้ดู
<laughs>
<laughs> เผื่อจะอยากย้อนกลับไปดู ไปดูนะตัวเองมันจะต่อเนื่องกัน
ครับ
ครับ ทีนี้พี่โป๊ตลุยส่วนนี้เลยใช่ไหมอ่ะ
ส่วน ใช่ส่วนส่วนส่วนช่วงช่วงคอ
อืม
กับช่วงช่วงช่วงหัว
ช่วงที่ปุ้มเห็นด้านหน้าเนี่ยเกล็ดแน่ๆ
ใช่ครับ
ค่ะแต่ว่าตรงสันตรงนี้อะค่ะ
ใช่
ก็จะถูกถากออกถูกไหม
ทางออกครับอ่า
ให้เป็นเชฟ
ใช่ให้มารับกับส่วนส่วนลำตัวนี้
ให้เป็น ให้มันเป็นเชฟของเขานะ โอเค ก็คือทุกมิตินั่นเอง
อืม
นะจ๊ะ ใช้ลวดความร้อนค่ะ ถากให้ได้รูปทรงนะคะ เอาให้ใกล้เคียงที่สุด ที่ใช้ลวดก็เพราะว่ามันจะเร็วกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งทรงอีกทีหนึ่ง ดูทรงให้ดีนะคะ อย่าเยอะเกินไป ค่อยๆไล่ค่ะ อันนี้พี่โป๊แกถากของแกได้เพราะว่าแกชินของแกแล้ว แกมีสเกลในหัวนะคะ ถ้าไม่ได้นึกภาพออกขนาดนั้นเราก็มีแบบไว้ใกล้ๆก็ได้ค่ะ เอาไว้ดูว่า อ่ะ แค่นี้พอ แค่นี้เยอะไป แค่นี้ได้แล้ว พอได้เชฟใกล้เคียงแล้วนะคะ เราก็ใช้มีดเลยค่ะทีเนี้ย มีดก็จะเก็บรายละเอียดได้ ได้ ได้เรียบร้อยกว่านะคะ อันนี้เป็นมีดอันใหญ่ของเรานะจ๊ะ มันจะใช้มีดหลายๆไซส์เลยค่ะ แล้วแต่ช่วงไหนของงาน อันนี้ก็จะเก็บทรงให้ได้มากที่สุด พอได้ที่สวยงามแล้วค่ะ เราก็มาคืนลายให้นะคะ เพราะว่าเราใช้ความร้อนกับมีดถากออกไปใช่ปะคะ ทีนี้พอเราจะให้เกล็ดอะ เราก็คืนเกล็ดขึ้นมาก่อนค่ะ ด้วยปากกาเมจิเนาะ เราจะได้ทำงานง่าย เราจะได้เห็น และช่อมันก็จะได้เสมอ ลายมันก็จะเป็นไปตามนั้น เกล็ดมันก็จะแบบ ไล่กันนะคะ ไม่ต้องมานั่งหาสเกลใหม่ แกะตามลายที่เรากำหนดได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องทรงใช่ไหม เออ เรียกเครื่องทรงหรือเปล่า เรียกสังวาลหรือเปล่า ถ้าบุ้มเรียกผิดต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวพอเราซ้อไปลึกๆอะค่ะ เดี๋ยวมันจะเกิดมิติขึ้นเอง อย่างนี้ อ่ะ ด้านหน้านะคะ ประมาณนี้ อันนี้ปุ๊บถ่ายมืดๆ มันจะได้ดันช่อขึ้นมาให้เห็นชัดๆนะคะ เช็คลายอีกทีหนึ่งนะคะ ให้เรียบร้อยให้ทั่วเลย เช็ครอบแรกก่อนค่ะ ระหว่างนี้เราก็ใช้กระดาษทรายลองไล่ๆดูนะคะ ว่าเม็ดหลุดไหม โฟมมีปัญหาไหม เอ่อ ขัดแล้วเม็ดหลุดหรือเปล่า เม็ดย้อนหรือเปล่า เราเช็คได้จากตรงนี้เลยค่ะ ขัดทุกส่วนนะคะ ตรงนี้ก็ไล่ขัดไปเหมือนกัน ตรงที่กว้างๆก็จะขัดง่ายหน่อย เรียกง่ายได้ไหม แต่จริงๆคือมันช่อมันเล็กมากค่ะ ต้องขัดด้วยความระมัดระวังนะคะเบามือ ไม่ ไม่ได้ขัดแรงขนาดนั้นจนเม็ดหลุดนะคะ แต่โฟมแน่นพอสมควร พอขัดแล้วก็ยังแบบ อืม ยังอยู่เป็นรูปเป็นทรงอยู่นะคะ ไม่มีอะไรเสียหาย มาดูคุณโป๊ตแกแกะลายไปเพลินๆนะคะ ตรงนี้เป็นช่วงเสียนช่วงหัวเนาะ ในส่วนของเกรดปุ้มไม่ได้ลืมนะ แต่ว่าปุ้มรบกวนนิดนึง ถ้า ถ้าใครอยากดูช่วงเกรดนะคะ มีย้อนกลับไปนิดนึงที่ อี พี หนึ่งเจ็ดแปด นะคะ ก็ตรงนั้นจะมี จะมีเกรดให้ดูพอสมควร เกรด เอ่อ คลิปนี้ปุ้มก็เลยแบบว่าไม่ได้เน้นเกรดให้นะคะ แต่ว่าที่ อี พี หนึ่งเจ็ดแปด ค่ะ มีให้ดูแน่นอน ตอนนี้ดูช่วงนี้เพลินๆนะคะ ถึงจุดนี้ค่ะ เราพบผู้ขโมยซีนหนึ่ง พ่ออย่าขโมยซีนหนู อย่าขโมยซีนหนู อ่า ถ้าเห็นกว้างๆไกลๆนั้นก็คือเราจะมีพระพิฆเนศแกะไว้นะคะ แล้วก็มีม้า มีเอ่อเจ้าหญิง มีนางฟ้า หรือมีโลโก้อะไรใดๆอยู่ข้างในโกดังเยอะแยะอยู่นะคะ อ่า เดี๋ยววันหลังรีวิวโกดังให้ดูดีกว่า ในที่สุดก็ครบถ้วนนะคะ มีลิ้น มีฟัน มีเครื่องทรง มีเกล็ด มีทุกสิ่งทุกอย่างครบถ้วนแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็คือเพิ่งจะเสร็จสเต็ปของการแกะนะคะ ก็ต่อไปก็เป็นเกลา เป็นขัด เป็นเก็บ detail เป็นเคลือบแข็ง เป็นโป๊ เป็นขัด เป็นอะไรต่างๆ อีกเยอะหลายขั้นตอนอยู่ค่ะ กว่าจะถึงช่วงสี คิดว่าคลิปหน้าน่าจะเป็นเรื่องสีนะคะ สีก็คงจะแบบ เอ่อ หลายสีหรือว่าสีเดียวกำลังคิดอยู่ <laughs> รอตามนะคะ ยังไงขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะ เราหวังว่าจะเป็นประโยชน์ เจอกันเรื่องสีค่ะ คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ